เราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเก็บ ดอก ยางนานะคะ ด้วยไม้กวาดค่ะ
โอ้โห ต้นยางนาเนี่ยเป็นต้นไม้ที่โตเร็วมากเลยนะครับ มีประโยชน์เอาไว้ในการ สร้างบ้านทำเสา นะครับ ซึ่งวันนี้เขาจะอนุรักษ์การปลูกต้นยางนา แถวคันนา ครับเด็กหญิงนรินยากับเด็กหญิงผกาทองพราวก็กำลังช่วยกันเก็บ ใส่กระสอบปุ๋ยนะครับ เราได้หลายกระสอบแล้ว ไม้กวาดเรานะครับก็จะเป็นด้ามที่ยาว เป็นพิเศษ สั่งทำเป็นพิเศษ เช้านี้เราน่าจะเก็บได้1กระสอบปุ๋ย เอาไปเพาะ นะครับเพื่อ ปลูก ตามคันนา
ในนี้เยอะ
เยอะมากเลยโอ้นี่ครับเยอะมากเลยนะครับ ปลิวมา เยอะมากเลย นะครับเยอะจริงๆ
ตรงนู้นก็เยอะ
ไปตรงไหนเยอะ
นู่น
โอ้ใช่ครับใช่ เด็กหญิงผกาทองพราวก็จะกวาดเป็นกองๆแล้วเดี๋ยวคุณพ่อจะมาเก็บนะครับ เรามาช่วยกันเก็บเพื่อให้โลกเรานั้น น่าอยู่อากาศร่มรื่น ครับ ตื่นมาเช้าๆกวาด สูดดมอากาศบริสุทธิ์ นะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ